One, two, three, come on!
สวัสดีครับนี่ภาพติวโจทย์คณิตศาสตร์ ONET ม .สาม กันต่อนะครับ เรื่องพหุนามนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็เปิดเอกสารไปหน้าที่ สิบหก นะครับ ต่อไปเป็นข้อที่สองนะครับ โจทย์บอกว่ากำหนดให้ a และ b เป็นจำนวนจริง ในวงเล็บนะครับ x บวก a ทั้งหมดยกกำลังสองบวกด้วยในวงเล็บ x ลบ b คูณกับในวงเล็บ x บวก b เท่ากับเท่าใดครับ อ่ะถ้าพร้อมแล้วก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ขั้นแรกนะครับ จะขอทบทวนสูตรก่อนแล้วกันนะครับ โจทย์ให้มานะครับเป็นสูตรกำลังสองสมบูรณ์ที่เป็นบวกนะครับ สูตรกำลังสองสมบูรณ์ที่เป็นบวกนะครับครูขอใช้ตัวหน้าบวกด้วยหลังนะครับทั้งหมดยกกำลังสองนะครับ จะเท่ากับ หน้ากำลังสองบวกสอง หน้าหลังบวกกับหลังกำลังสองนะครับ อันนี้คือการคูณกันนะครับ อีกชุดหนึ่งที่ให้มานะครับ จะเป็นสูตรผลต่างกำลังสองครับ ซึ่งสูตรผลต่างกำลังสองครับ ถ้า โจทย์ให้มาคือหน้าลบหลัง แล้วก็หน้าบวกหลังนะครับ จะเท่ากับหน้ากำลังสองลบกับหลังกำลังสองนะครับ อ่ะครูจะขอใช้อันนี้เป็นสูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สองแล้วกันนะครับ เพื่อให้ง่ายในการเรียกนะครับ อ่ะจากโจทย์นะครับจะยกลงมานะครับก็คือ x บวก a นะครับ ทั้งหมดกำลังสองบวกกับ ในวงเล็บ x ลบ b แล้วก็ x บวก b นะครับ อ่ะขอทำทีละส่วนนะครับ ส่วนด้านหน้านะครับจะใช้สูตรที่หนึ่งนะครับอ่ะก็คือ x ก็คือตัวหน้านะครับ a คือตัวหลังนะครับ อ่าก็คือตามสูตรนะก็คือหน้ากำลังสองหน้าคือ x ยกกำลังสองนะครับ อ่าบวกกับสองหน้าหลังสองหน้าคือ x นะครับ หลังก็คือ a นะครับ แล้วก็บวกกับหลังกำลังสองก็คือ a กำลังสองนะครับเพื่อความเรียบร้อยก็ใส่วงเล็บไว้นะครับ อ่าบวกกับ อีกพจน์หนึ่งนะครับ x ลบ a กับ x บวก b นะครับ จะใช้สูตรที่สองนี้นะครับ หรือว่าสูตรผลต่างกำลังสองครับ ซึ่ง x ก็จะเป็นตัวหน้านะครับ b ก็เป็นตัวหลังนะครับ ของอีกชุดหนึ่งนะครับ อ่า x ก็เป็นตัวหน้า b ก็เป็นตัวหลังนะครับ ถ้าแทนตามสูตรนะครับ ก็จะเป็นหน้ากำลังสองก็คือ x ยกกำลังสอง แล้วก็ลบกับหลังกำลังสองก็คือ b ยกกำลังสองนะครับ อ่าได้แล้วนะครับ จากนั้นก็ มาดูว่าตัวไหนที่คล้ายกันบ้างนะครับ มีตัวที่คล้ายกันก็คือตัว x กำลังสองนี้นะครับ คล้ายกันนะครับ สามารถจะรวมกันได้นะครับ อ่าซึ่งการรวมกันนะครับ จะเอาตัวเลขที่อยู่ข้างหน้า มารวมกันนะครับ ซึ่งถ้าไม่เขียนก็คือเลขหนึ่งนะครับอ่าเลขหนึ่งนั่นคือ หนึ่ง x กำลังสองบวกกับ หนึ่ง x กำลังสองจะได้เป็น สอง x กำลังสองนะครับ อ่าตัวต่อมานะครับ สอง เอ็กซ์ เอ นะครับอ่าจากสมบัติการ คูณนะครับ ก็สามารถสลับที่กันได้นะครับอ่าก็จะเขียนเป็น สอง เอ เอ็กซ์ เพราะโดยทั่วไปแล้วนะครับ ตัว a จะให้เป็นจำนวนมานะครับบังเอิญข้อนี้เป็น a นะครับ อ่าก็บวกกับตัวหลังคือ a กำลังสองนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นลบ b กำลังสองครับอย่าลืมเอาเครื่องหมายไปด้วยนะครับ ก็เป็นลบ b กำลังสองนะครับ อ่าจะเห็นว่าคำตอบง่ายแล้วนะครับ ก็ไปดูครับว่าเป็นข้อไหนนะครับ ซึ่งคำตอบก็จะเป็นข้อที่สามนี้นะครับ ข้อนี้ดูเหมือนจะยากแต่ก็ไม่ยากใช่ไหมครับ หากมีคำถามเพิ่มเติมก็สามารถจะแอดไลน์ Open Chat เรียนหมูหมูมาคุยกับครูได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ
One, two, three, come on!
Come on, come on.